ตอนที่ 41 Non-Stop
สุดยอดไปเลย กาแลเป็นกัปตันทีมเทพอุดรด้วย
มีเรื่องให้คาดไม่ถึงตลอดเลยนะกาแล
ผู้เล่นทั้งสองทีมเข้าแถวจับมือกันก่อนเริ่มเกมครับ
นี่คือบิ๊กแมตช์ของสองทีมจากเจ็ดจักรพรรดิระหว่างรองแชมป์เก่ากับทีมแกร่งจากภาคเหนือเทพอุดร
สบายดีไหมกาแล
ฮู้จักผมตอนก็ครับ เฮาเกยฮู้จักกันก็ครับ
ถ้ายังไม่รู้จัก เดี๋ยวก็ได้รู้จักกันครับ
จื่อมาวินกะ กุ้นๆนะ
ดูห้าวดีนี่ นายเนี่ย เอ้า นี่ของนาย
นี่มันผ้ารัดข้อมือของฉันนี่ เอาไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนจับมือเหรอ
ฮันเตอร์เอาแหมแล้วก็ฮังเลลักของคนอื่นแหมแล้วอ่ะ
มันติดนิสัยนะครับกัปตัน
กัปตันทีมทั้งสองแลกธงประจำทีมกันแล้วครับ
เล่นให้เต็มที่เลยนะ
ขอความกรุณาตัวครับ
เริ่มเกมแล้วครับ
เย้ สู้
ฝ่ายเทพอุดรจะเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเกมก่อนนะครับ
เพรสซิ่งโวยกะ
สภาพร่างกายเธอน่ะมีลิมิตอยู่ที่ประมาณ 30-40 นาที รู้ใช่ไหม สาเหตุที่ฉันส่งเธอเป็นตัวจริงตั้งแต่ครึ่งแรกน่ะ
เพราะเป็นเทพอุดรสินะครับ
ใช่ เพราะเป็นเทพอุดร ถ้าเราโดนทีมเทพอย่างเทพอุดรอัดเละเทะตั้งแต่ครึ่งแรก การให้เธอมาช่วยในครึ่งหลังก็จะไม่มีประโยชน์ ต่อให้มีอีก10มาวินมันก็ไม่ช่วยหรอก เพราะฉะนั้นหน้าที่อย่างเดียวของเธอก็คือ เอาชนะเทพอุดรให้ได้ภายในครึ่งแรก
พูดง่ายแต่ทำโคตรยากเลยนะลุง
บอลถูกเคลียร์มาเซตเกมที่กาแลเอสของทีม
เอาบอลมาให้ฉันซะ ไอ้หัวหงอนไก่ เยอะ
สกิดบอลลอดขาพี่ก๊อตไปได้
เข้าบอลได้สมเป็นเจ้าก๊อตจริงๆ ไม่ให้ผ่านง่ายๆหรอกเฟ้ย ก็บอกว่าไม่ให้ผ่านง่ายๆไง
เจ๋งไปเลยโรม
Counter attack เลย
กัปตันโรมแย่งบอลได้แล้วเปิดบอลเข้าสู่ด้านหลังของเทพอุดรทันที
เฮ้ย เจ้าเบอร์10มันไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อกี้ยังอยู่ตรงครึ่งสนามอยู่เลยอะ
อ่านเกมไงล่ะ เจ้านั่นคิดว่าทีมตัดบอลได้แล้วจะสวนกลับจากตรงไหน ก็เลยวิ่งไปรอที่ตำแหน่งตรงนั้น
นึกว่าอาจารย์นั่งหลับอยู่ซะอีกนะครับเนี่ย
วิน จ่ายบอลมาที่ฉันเลย
ขอโทษ ที่ไม่ได้จ่ายนะครับ
ไอ้ระวังตัวไอ้บานั้นมายิงชีพแล้วนะ
มาบอกอะไรป่านนี้เล่ากัปตันเฮ้ย
เปิดฉากได้เรียกแขกอีกแล้วพ่อพระเอก
โถ่ไว้ยอีกนิดเดียวเองอะ
น่าเสียดายครับ บอลชนคานซะได้ ยังไม่พ้นอันตรายครับ บอลกระดอนออกมาที่หน้าประตู ก๊อตศูนย์หน้าเพชรฆาตของประกายดาว เติมเข้ามาซัดเต็มแรงเลยครับ
บุกหนักจริงๆครับ ประกายดาวรองแชมป์เก่าบุกใส่เทพอุดรไม่ยั้งเลยกองเชียร์ประกายดาวเฮกันดังสนั่นเลยล่ะครับผม
นี่กาบักฮื้อเวลาเกื่องห้อนกันเลยกะครับนี่
โปรดติดตามตอนต่อไป
หากชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจ